นี้เชฟ กระทะดำ ดำ <laughs> เนาะ ก็มาทำ แกงเนื้อเพื่อนๆนะ คั่วเนื้อแกงคั่วเนื้อเนี่ยเนื้อนี่เราต้องมาต้มก่อนนะ ต้มให้มัน เปื่อยก่อน ต้มธรรมดานี่แหละ เดี๋ยวค่อยใส่ ลงไปในเครื่องนะขั้นตอนการทำ นี่เครื่องแกง เครื่องแกงก็ใส่กะปิใส่เครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว ก็มี ตะไคร้ใบมะกรูดหั่น มีเครื่องปรุงผงนัวนิดหน่อย แล้วก็ รอให้น้ำมันมันร้อนเนี่ยเพื่อนนะกระทะน้ำมันนิดหน่อยน้ำมันใช้น้ำมันกระทะ ใช้น้ำมันนิดหน่อยนะเพื่อน ก็ใส่เครื่องลงไปเนาะใส่เครื่องลงไป พร้อมกะปินี่แหละ คั่วให้เครื่องมันหอมนะเพื่อนนะ เครื่องจะหอมกับน้ำมันนะ อ่า เครื่องจะหอมหอม <coughs> เอ้ยโทษที เครื่องหอมแล้วนะเพื่อนๆนะกลิ่นหอมแล้วเครื่องน้ำมัน โอ้โห กลิ่นเครื่องมันหอมใส่ใส่เนื้ออะไรเพื่อนเนื้อที่เราต้มไปแล้วเนาะ อ่า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ แกงคั่วเนื้อ
แต่หลังได้ใส่น้ำหลังหม้อ
ดูว่าน้ำแห้งไหม ถ้าน้ำแห้ง เราก็ เติมน้ำลงไป เริ่มแล้วเครื่องเริ่ม <laughs> รอสักพัก ชิมก่อน อืมพอดี ใส่ผักเลย ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด แค่นี้แหละครับผม ใส่ผงนัวหน่อย นัวนัว เสร็จแล้วครับรสชาติ เดี๋ยวตักให้ชิม นี่ครับ เห็นไหมหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนี่ครับผมลองชิมดู สุดยอด คลิปนี้ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขทานข้าวด้วยกันครับผม